เข้ามาในเกมแล้วนะครับ เป็นด่านโรงเรียนประถมมิดวิสนะครับ โอ้บอกเลยว่าด่านนี้เป็นด่านที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ เป็นด่านที่เล่นยากเหมือนกันนะครับ ไม่รู้แผนที่ไม่รู้อะไรเลย ทำให้เล่นยากนะ นะครับ ถ้าเป็นด่านอื่นเนี่ยยังพอเล่นได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง โอ้เพื่อนทำไมเพื่อนทำอย่างนี้ หัวใจมันเต้นตึบตึบตึมตึม มีเครื่องปั่นไฟเครื่องอื่นไหมครับ หายากมาก บอกตรงๆ มีเครื่องนู้นนะครับ ฆาตกรเป็นใครไม่รู้ฮะ โอเคช่วยกันปั่นฮะ สวัสดีครับทุกคน ฆาตกรมา ใช่เลยฮะ ไม่นะฆาตกรอยู่แถวนี้ เดี๋ยวเราลองไปปั่นเครื่องอื่นดูนะครับ มันไปอยู่กระจุกกันหมดนะ เครื่องนี้แล้วกันฮะ กลางทางเดินจ้ะ ไม่รู้ด้วยนะครับว่าฆาตกรเป็นใคร มีสองทางให้ไปฮะ วิ่งไปข้างล่างฮะกับวิ่งมาด้านขวานะ เกม Dead by Daylight เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่มีมายาวนานตั้งแต่ใน พี ซี นะครับ เป็นเกมดบดนนะ เป็น หนึ่ง วี เอส สี่ นะครับ ก็คือจะเป็นฆาตกรหนึ่งคนนะครับ แล้วก็จะเป็นผู้รอดชีวิต สี่ คนนะครับ ที่จะต้องเอาตัวรอดนะ ใน ด่านที่เราเล่นในโลกนะ มาแล้ว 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 อย่ายุ่งกับผม อย่ายุ่งกับผม ไม่เห็นผมหรอก จริง ใจเต้นตุบๆ ทำไมใจมันเต้นอยู่อ่ะเพื่อน <laughs> ยังไงฮะ หัวใจมันเต้นอยู่ ฆาตกรเป็นใครก็ไม่รู้ เป็นตัวระฆังหรือเปล่าฮะ ใช่ไหม ใช่ ใช่เลย เห็นไฟสาดเข้ามาแวบๆครับ เขากำลังไปหรือเปล่า เขาไปแล้ว ไม่รู้ว่า ว่าฆาตกรเป็นใครฮะ แต่เราเริ่มกลัว หวัดดีเดไว้ หวังว่าเราจะปั่นเสร็จเครื่องนี้นะ เพราะว่าเพิ่งเสร็จไปเครื่องเดียวเอง โอ้โห เกือบกดไม่ทัน สวยครับ ข้างล่าง ลงไปข้างล่างเจอไหมเท่านั้นเนี่ย อย่านะเพื่อน ไม่ ทำไมหัวใจมันเต้นรุนแรงจังเลยฮะ อ๋อลงนะครับ เขาน่าจะวิ่งไปเช็คตะกี้นะ เจอพอดีฮะ เครื่องปั่นไฟ สวยเลย สวยรน เพื่อนเราปั่นไปสองเครื่องแล้วนะครับ มีเครื่องก่อนหน้านี้แล้วก็เครื่องที่เสร็จไป ตะกี้นะ อุ้ยคาแต่ฝอยเกือบกด ไม่ทัน เดี๋ยวเรา โอ้ no ไม่ ไม่ เป็นแท็ปเปอร์ ไม่ อือเรียบร้อย ไม่นะ <laughs> เราโดนแล้ว ไอ้บ้ามองไม่เห็นแทบจริงๆ โอ้ ให้ตาย ให้ตายปล่อยเราได้ไหมเพื่อน อย่าแขวนเรา ปล่อยเราไป อย่าทำกับเรา เออ ปล่อยเรา อย่าทำกับเราอย่างนี้ ไม่ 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 เอา ยังไงเนี่ย เพื่อน เพื่อนอย่าทำเราอย่างนี้ เพื่อนปล่อยเราไป เพื่อนปล่อยเราไป อย่าทำกับเราอย่างนี้ เรามองไม่เห็นแทบนาย อย่า อย่า เออโดนแขวนจนได้ฮะ ยืนเฝ้าปะเนี่ย โอเค เพื่อนมาอยู่ โอ้โห มีฟาดซ้ำ วิ่งเข้าไปข้างในนะครับ เลี้ยวขวาแล้วก็ หาทางจุกกันนะ มีเพื่อนมาช่วยสองคนนะครับ ไม่ปั่นไฟเลยเพื่อน โอ้โดนบัง ไม่ไม่ไม่รับให้ทีนึง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วฮะ ขอบคุณครับ ไปแล้วฮะ ขอบคุณครับ อย่า อย่า อย่าจะจะเออ เออหลบไม่พ้น เพื่อนบังให้นะ แต่แบบไม่มีจุดเล่น เล่นยากมากอะไม่รู้จะจุกยังไงด่านนี้ ดิ้นนะ ดิ้นครับ ปล่อยเราไป ปล่อยเราไปได้ไหมเพื่อน เพื่อนปล่อยเราไป อย่าทำอย่างนี้ ปล่อยแล้วเออโดนแขวนครั้งที่สองฮะ ต้องหาทางไปนะครับ เขาตีซ้ำเอ้ย เราโดนแทงแล้ว เข้าเฟสสองแล้วเพื่อน โอ้ยยืนแช่เลยฮะ มาช่วยผมหน่อยครับ ใจร้ายเกินยืนเฝ้าเลย เอ้ยอย่าเฝ้าผมผมจะตายอยู่แล้วโอ้ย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  เออโอ้ยกดไม่ทันโดนแทง ไส้แทบปลิ้น ให้ตายเถอะ ไม่นะเพื่อนถ้านายไม่มาช่วยเราตอนนี้เราตายแล้วนะเราจะตายแล้ว เราไม่มาเราตายเนี่ยเราตายจริงๆนะเพื่อนเราตายแล้วเออเรียบร้อย โอ้ฆาตกร โหดเกิน โอเคนะเข้ามาในเกมแล้วนะครับ รอบนี้เนี่ยน่าจะเจอในส่วนของฆาตกรที่เป็นดาราป่ะ คิดว่านะครับ คิดว่าเลย เครื่องเครื่องอยู่ข้างบนเหรอ อยู่ข้างนอก สวัสดีเม็ก ช่วยกันซ่อมนะเม็ก ผมว่าจะไม่เจอฆาตกรนะครับ อย่ามีเสียงนะเพื่อน ใครอ่ะ นี่คืออะไรฮะ น่าจะเสร็จเครื่องนี้นะ เสร็จครับเพื่อนโดนไปละ พยายามหาเครื่องปั่นไฟอยู่นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่ามันคือ skill หรือความสามารถอะไรของฆาตกรนะ ตรงนี้มีบ้านนะครับผม มีเครื่องปั่นไฟไหมฮะ เอ้าเพื่อนโดนโดนที่ไหนนู่นโดนตรงนู้นฮะ โอเคมีเครื่องปั่นไฟดูว่ามีคนไปช่วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าแห่ไปช่วยกันหมดเนี่ยนะครับมันค่อนข้างแย่มาก เพราะว่าฆาตกรเนี่ยจะโดนกดดันก็ต่อเมื่อเราเริ่มซ่อมได้แล้วนะครับฆาตกรเฝ้าเฝ้าด้วย มีเพื่อนไปช่วยไหมอ่ะ มีเพื่อนไปช่วยไหมครับ ไม่มีเราต้องไปนะ ไม่มีเดี๋ยวเราไปนะครับ เพื่อนไม่ได้ไปช่วยเลยนะ เราก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าฆาตกรตัวนี้เนี่ยนะครับเขา ยังไงฮะ ไปดิ บังให้บังให้ โอ้เขาไล่อยู่คนเดียวเลยฮะ ตัวนี้เราไม่ได้บาดเจ็บนะ แต่ว่าเขาไล่เพื่อนเราไปเลยฮะ งั้นช่วงนี้เราก็ ปั่นเครื่องปั่นไฟรอนะโอเค ตัวนี้เสร็จรัวๆฮะ ตัวนี้ก็เหมือนจะมีรอยปั่นนะครับผม เหลือสองเครื่องนะฆาตกรเขาไล่ซ้ำคนเดิมนะครับ โถเพื่อนน่าสงสารเราพยายามบล็อกให้ทีหนึ่งแล้วนะ ไม่ โดนที่ไหนฮะ เขาไม่รีบแขวนเลยนะ โอเคเหลืออีกหนึ่งเครื่องนะ เฮ้ยเพื่อนลุกมาได้เฉยเลยฮะอันนี้มี ไฟฉายฮะเก็บไฟฉายก่อน นี่ฮะตรงนี้มีเครื่องปั่นไฟ อีกหนึ่งเครื่อง ซ่อมฮะ ทางออกหมดแล้วทางออกหมดแล้ว โอ้โอ้ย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 อย่าไล่เรา เขาไปไล่เพื่อนนะแต่ทางออกตรงนี้ โอ้เขาปิดไว้ฮะทางออกต้องอยู่ที่หนึ่ง ต้องอยู่ฝั่งนู้นแน่เลย มีกล่องพยาบาลไหมครับ เพื่อนโดนคนเดิม นู่นเลยฮะ อยู่ตรงนู้นเลย ออกไปเลยก็ได้ออกไปเลยไหม เจ็บฮะเจ็บฮะเจ็บฮะอันนี้กล่องเครื่องมือครับ รักษาผมหน่อยเพื่อน จริงๆไปช่วยกันได้นะไปช่วยให้ออกมาได้นะครับ เราไปช่วยเขาดีกว่าไหมเนี่ย จะทันไหมน่าจะทันมั้ง ไป ไปช่วยกันครับ ไปช่วยกัน ไปพาเขาออกมา เพื่อนไปช่วยอยู่ฮะ เพื่อนไปช่วยอยู่ ไม่แต่หนึ่งคนล้มแทน คนหนึ่งเจ็บฮะ เอ้าล่วงสอง ไปดีกว่าฮะ อันนี้จะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว โอ้ยลืมมอง ใช่ไหม ไปดีกว่าฮะ เพื่อนล้มไปสอง <laughs> ทิ้งเลย ทิ้งเลยแล้วกัน ทิ้งแล้วนะ ลุกมาหนึ่งฮะ สวยครับ ออกมาเพื่อน เขาตายแล้ว อันนี้คืออะไรโดนปามีดใส่หน้าใช่ไหม เอ้าล่วงไปหนึ่งฮะ ปะไปเถอะเสมอดีกว่าไหม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Dead by Daylight นะ <laughs> อ๋อเพื่อนโดนแขวนนะจริงๆเราเราช่วยเพื่อนมันก็ช่วยได้อยู่นะ มันช่วยได้อยู่นะครับ แต่เราไม่ช่ำไง เราไม่ช่ำเราก็คือไม่ช่ำนะฮะ โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับสำหรับใครที่กดกระดิ่งแล้วไม่แจ้งเตือนนะครับ กดอีกทีนึงนะครับ มันจะขึ้นว่าเตือนทั้งหมดหรือเปล่านะครับ ให้กดไปที่ all นะครับ มันก็จะเตือนทั้งหมดนะสำหรับใครที่กดแล้วมันไม่แจ้งเตือนนะครับเนาะยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับใครที่กดติดตามนะครับเนาะส่วนใครที่ไม่รู้จะเม้นอะไรนะครับ ให้เม้น เอฟ ซี ก็พอแล้วนะครับ แค่นี้ก็ดีใจมากแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะ วันนี้เดี๋ยวขอตัวลานะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับผมวันนี้บ๊ายบายนะครับ